โบราณสถานเกาะแกถือเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่ทางยูเนสโกได้รับรองมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่4ของกัมบูชาเกาะแกถูกสร้างขึ้นในช่วงสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่4เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรขอมในช่วงพุทธศักราช1464ถึงพุทธศักราช1487เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติพนมกุเลน ปราสาธทธมเกาะแกเป็นโบราณสถานที่มีรูปร่างเป็นเอกลักษณ์ตั้งอยู่เมืองพระวิหารห่างจากเมืองเสียมราฐและโบราณสถานเมืองพระคนครประมาณ127กิโลเมตรจากการสำรวจของนักโบราณคดีพบโบราณสถานที่เป็นปราสาทบริวารมากกว่า180แห่งรอบพื้นที่8 1ตารางกิโลเมตรปัจจุบันเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าศึกษาเพียง30แห่งเท่านั้นด้วยเหตุผลทางความปลอดภยัยจากวัตถุระเบิด ที่ยังคงถูกฝังไว้ใต้ดินในช่วงสงครามเพื่อพิสูจน์หลักฐานการก่อสร้างปราสาทในยุคข,ขอมที่มีความเกี่ยวเนื่องกับปราสาทในประเทศไทยทั้งทางด้านศิลป,ปะการโยธาความเชื่อทิศทางของดวงดาววันนี้อาจาร,รย์สันสนที่บุญโยธยานนักพิพวิทยานักดาราศาสตร์อาจาร,รย์วรวิทตงศิริชมรมอารยธรรมสกลนครพร้อมด้วยลุยผ่านเลน เราได้เดินทางออกจากประเทศไทยมุ่งหน้าสู่จังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชาเพื่อสำรวจโบราณสถานเกาแก่มรดกโลกแห่งใหม่มีความเป็นอันซีนที่ถือเป็นที่สุดของโลกหลายอย่างติดตามไปพร้อมกันครับการเดินทางที่ไปประเทศกัมพูชาในครั้งนี้เนี่ยเราต้องการไปเจาะลึกเกี่ยวกับข้อมูลที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยมาก่อน ข้อมูลที่ยังไม่ได้อยู่ในสารระบบของโบราณคดีทั่วไปเราก็เลยเน้นไปที่โบราณสถานที่เราเรียกเมืองโบราณเกาะแก่ที่เพิ่งขึ้นเป็นมรดกโลกพร้อมกับสีเทพเมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมาครับรบการไปครั้งนี้เนี่ยเราได้เจาะลึกของปราสาทเกาะแก่แล้วก็กลุ่มปราสาทพระวิหารแต่ว่าเราจะทำเป็นตอนๆไปครับวันนี้เราจะเน้น เจาะลงไปที่ปราสาทใหญ่ที่สุดของเกาะแกที่เป็นไฮไลท์ก็คือปราสาททมที่มีรูปทรงเหมือนปิระมิดครับเกาะแกนี่เป็นเมืองโบราณครับขึ้นพระเวียนมรดกโลกเนี่ย พร้อมกับเมืองโบราณสีเทพของประเทศไทยมเมื่อเดือนกันยายน2566ที่ผ่านมาคราวนี้การที่ยูเนสโกเขาจะขึ้นทะเบียนได้เนี่ยถ้ามีปราสาทหรือสิ่งก่อสร้างเพียงหลังเดียวเนี่ยขึ้นไม่ได้ครับจะต้องมีบริวารล้อมรอบอที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าคอมเพล็กซ์ที่เกาะแกเนี่ยมียมสิ่งก่อสร้างเนี่ยเกือบ200แห่ง oh. ที่เขานับได้เนี่ยประมาณ180แห่งแต่ว่าเปิดให้ชมได้จริงๆเนี่ย เพียง30แห่งนอกนั้นอาจจะเชื่อกันไว้อยู่ในป่ามั่งแล้วเกาะแกเนี่ยขึ้นอยู่กับจังหวัดพระวิหารอยู่ชายแดนไทยครับอยู่ที่อำเภอกูเลนใกล้ใกล้ชายแดนไทยมากก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับช่องสงงามเนี่ยขับรถไปประมาณ4ชั่วโมงก็ถึงแล้วก็พอไปถึงตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นป้ายข้างถนนครับที่แสดงว่าตรงนี้เป็นโบราณสถานที่ยิ่งใหญ่ในยุคนั้นครับ ผมก็จะเจาะลงมาอย่างนี้ครับว่าถ้าท่านไปที่เกาะแกเนี่ยท่านจะเห็นโบราณสถานเยอะแยะแต่สิ่งที่ไฮไลท์นั่นเนี่ยคือปราสาททมปราสาททมเนี่ยรูปร่างเหมือนกับทรงปิรามิดครับเป็นชั้นๆก่อขึ้นไปเนี่ยเชั้นด้วยกันสูงประมาณ35หรือ36เมตรแล้วก็กว้างที่ฐานเนี่ยประมาณ62ถึง63เมตรเป็นชั้นๆแต่ที่น่าแปลกครับเขาทำด้วยหินทรายทั้งหมดเลย แต่ปราสาทอื่นๆเนี่ยเป็นหินทรายปนหินแม่ลังปนกับอิฐเผาแต่ว่าปราสาทมทมทมแปลว่าใหญ่นะรปราสาททมเนี่ยไม่มีวัสดุอื่นเลยเป็นหินทรายร้อยเซตเต็มครับเช็ค Google Earth ก่อน Google อ Earth บอกว่าหันหน้าไปที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเล็กน้อยออที่มุมกวาด แปดสิบองศาแปดสิบองศาก็คือถ้าทิศเหนือเนี่ยศูนย์องศานะเรากวาดมาทางขวามือเนี่ยแปดสิบองศาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามุมกวาดครับหรือมุมอาร์ซิมุสแปดสิบองศาปราสาทธมนั้นทํามุมอย่างนี้นี่คือข้อมูลจาก o o g l e e a r t h คร์ดแต่ว่าเราเป็นนักสํารวจครับเราต้องขึ้นไปสํารวจได้ตัวเองโดยลงพื้นที่จริงเพอเอิญเลยทางรัฐบาลกัมพูชากับทางยูเนสโกเนี่ยเขาได้ลงทุนทํากระไดกระไดขึ้นไปเป็นกระไดแบบ คดเคียวคดเคียวเหมือนเ,อเหมือนกับกระไดบ้านตึกสูงๆเับผมเพราะว่าทางขึ้นปกติของเขาเนี่ยมันขึ้นไม่ได้มันสลักขักพังแล้วก็อันตรายมากเพราะถ้าขึ้นตรงนั้นเนี่ยเกิดตกลงมาเนี่ยถึงแก่ชีวิตครับครับผมกันั้นเขาเลยทํากระดขึ้นต้องปีนขึ้นไปเนี่ย <c oughs> เลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยสามสิบหกเมตรด้วยกันขึ้นไปบนยอดคราวนี้พอขึ้นไปถึงบนยอดปุ๊บเนี่ย <c oughs> เป็นไงบ้างผมได้เห็นทัศนียภาพแล้วก็สิ่งที่คิดเอาไว้เนี่ย เห็นชัดเจนครับก็คือล่องรอยของเขาเรียกว่าทางดาราศาสตร์เนี่ยเขาต้องตีเส้นไว้อืครับแต่การตีเส้นอันนี้เนี่ยไม่ใช่ขีดลงไปในหินเขาใช้หินเนี่ยก่อให้เป็นเหมือนกับปูกระเบื้องครับเป็นสันขึ้นมาเลยเห็นชัดเจนแล้วสันอันเนี้ยเป็นเส้นตรงที่สามารถเอาเข็มทิศเนี่ยไปจับได้เลยครับเอาเข็มทิศไปจับ พบว่ามุมกวาดของประสาสหลังนี้นะเท่ากับ80องศาจริงๆครับ 80, 80เลย80จริงๆครับคราวนี้พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็เกิดคำถามทันทีว่าทำไมไม่หันหน้าที่90องศาเหมือนกับประสาทอื่นๆเป็นการบังเอิญหรือเปล่าหรือเกิดการผิดพลาดในการวางตำแหน่งหรือเปล่าเ,ออเพราะว่าประสาสอื่นๆที่เราไปจับพิกัดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น90องศาครับผม,ผมแต่ว่าอันนี้เป็น80องศาครับผม ผมทราบอย่างไรว่าเขามีเจตนาจะทําแบบนี้ก็ต้องย้อนไปนิดหนึ่งครับว่าผู้ปกครองหรือกษัตริย์ของขอมในยุคพันกว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเหมือนกับคนทั่วไปเขาเป็นกึ่งเทพกึ่งมนุษย์ก็ต้องมีผ่านกรรมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์โดยการเทน้ำน้ำมนต์ลงไปดุนเสียวนึงการประกอบพิธีนั้นเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆ นึกขึ้นได้ก็ไปประกอบวันนี้จะต้องเป็นวันสําคัญครับครคราวนี้วันสําคัญของเขาเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับปฏิทินมหาสกาุลัดต้องสอดคล้องกับจักรราศีสําคัญในทางดาราศาสตร์ครับผมเขายึดราศีเมษครับทําไมต้องบอกยึดราศีเมษเพราะราศีเมษนั้นเป็นราศีแรกของปฏิทินมหาสกาุลัดพูดง่ายๆว่าก็คือเหมือนกับปีใหม่ทุกวันนี้ค,คนไทยก็ยังใช้ ราศีเมษคือสองกรานต์ปีใหม่เหมือนกันครับผ,ผมก็เลยต้องพิสูจน์ครับว่ามันจริงไหมก็ต้องเข้าไปในโปรแกรมดาราศาสตร์โดยเอาตำแหน่งพิกัดเนี่ยเหมือนอกับผมไปยืนอยู่ข้างบนประศาสตรเอาตัวผมไปยืนในเชิงคณิตศาสตร์นะที่เส้นลุงเส้นแวงตรงนั้นเนี่ยแล้วก็สั่งโปรแกรมเนี่ยย้อนหลังไปที่คิศสักราชศร928ตรงกับปีที่เขาเริ่มสร้างผมเห็นราศีเมษบ้างขึ้นอยู่ที่ขอบฟ้าครับ ราศีเมษราศีมีดวงอาทิตย์ครับราศีเมษนั้นเป็นกลุ่มดาวฤกษ์เป็นฉากข้างหลังแต่ดวงอาทิตย์ในยามเช้าเนี่ยประมาณตีห้ากว่าเกือบเกือบหกโมงเช้าเนี่ยดวงอาทิตย์อยู่ในราศีเมษชัดเจนครับครับก็แสดงว่าการที่ประสาทหลังนี้เนี่ยหันหน้าเข้าหาแ80ดสิบองศาก็เพื่อที่จะมีการทําพิธีต่อหน้าราศีเมษต่อหน้าสุริยเทพที่อยู่ในราศีเมษ ผมมีภาพประกอบครับว่าการประกอบพิธีกรรมเนี่ยถ้าดูตามภาพจะเห็นว่าเขามีสีวะลึงแล้วก็พราหมเนี่ยจะเทน้ําลงศิีวะลึงแล้วก็ให้น้ําศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไหลออกไปทางช่องสมบสูตรครับผมคราวนี้วิธีการเอาน้ําที่ไหลไปทางท่อสมบสูตรเนี่ยน่าจะมี2วิธีครับผมดูจากภาพที่เขาสลักเอาไว้เนี่ยนะพราหมเนี่ยเอาหม้อใบใบหนึ่งไปรองน้ําที่จะงอยฐานโยนีแล้วเข้าใจว่าเอาน้ําจากหม้อเนี่ยไปเทใส่ ไปเทใส่ล่องสมสูตรหรือถ้าเกิดจะง,งอยของฐานโยนีเนี่ยไปตรงกับรูทางเข้าของท่อสมสูตรพอดีน้ำก็จะไหลเข้าแต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการเอาน้ําไปเทรหรือให้น้ําไหลลงเองอก็เป็นน้ํำศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันครับผมแล้วก็จะต้องประกอบพิธีนี้เนี่ยในวันสําคัญที่มีหลักดาราศาสตร์มายืนยันก็คือดวงอาทิตย์ส่องแสงเจ้าเข้ามาที่หน้าปราสาท ตรงกับราศีเมษคราวนี้คำถามก็เกิดอีกครับว่าตอนที่ขึ้นไปดูเนี่ยไม่เห็นสี่ลลึงแต่เห็นรูใหญ่ๆเลยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาไม้เนี่ยเหมือนตะแกรงไปกั้นไว้กั้นกันคนตกลงไปเพราะถ้าตกลงไปเนี่ยตกลงไปถึงพื้นดินเลยนะปราสาทพรมนั้นสูงสามสิบห้าเมตรแต่ตรงกลางเนี่ยกลวงครับมันมันลงกรวงครับลงไปได้เลยเขาคงสร้างไว้ว่าให้ตรงกลางในกลวงให้มีเหมือนเหมือนกับฐานโยนีเนี่ย ที่ตรงกลางกลวงและครอบเลยบางอย่างไว้เห็นไหมครับเป็นการจําลองครับครับครับนั้นสีวะลึงเนี่ยคงจะอยู่บนแท่นที่ที่ปิดปิดฝาไว้ก่อนครับปรากฏว่าสีวะลึงเนี่ยถูกทําลายแล้วทิ้งจะเกิดตรงกลางกลวงเนี่ยการทําลายเนี่ยง่ายมากถ้าเกิด่าทุบทุบแท่นที่เป็นฐานออกเนี่ยสีวะลึงหล่นเพราะน้ําหนักเยอะครับแล้วเป็นที่น่าสังเกตครับเออต้องถามอาจารย์วรวิทย์ว่า อาจารย์วรวิทย์ก็เห็นสีวะลึงมาเยอะแยะแล้วเนี่ยถามว่าศีวะลึงของที่นี่เนี่ยกับสีวะลึงทั่วไปในเมืองกัมพูชาหรืออาณาจักรของโบราณเนี่ยอาจารย์ว่าเหมือนกันไหมครับไม่เหมือนนะครับมีความต่างยังไงครับไม่เหมือนเขาบอกว่าศีวะลึงของอที่เกาะแกเป็นสีวะลึงที่โดดๆโดดขึ้นมาอันเดียวคล้ายๆกับโผล่ขึ้นมาแล้วก็เป็นวงกลมเป็นทรงโค้ง แล้วก็ไม่มีสลักเป็นแปดเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมอะไรเลยซึ่งผมไม่เคยเห็นที่ไหนนะถูกต้องครับศีวะลึงเนี่ยโดยทั่วๆไปคนเรียกว่าตรีมูรติตรีมูรติก็คือฐานเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนั่นคือพระพรหมขึ้นมาตรงกลางเป็นแปดเหลี่ยมนั่นคือตัวแทนพระวิษณุหรือพระนารายณ์แล้วข้างบนเนี่ยมนๆนเนี่ยคือตัวแทนพระศิวะแต่เราเรียกรวมๆว่าศิีะลึงอันเนี้ยที่อยู่ที่เกาะแก่เนี่ยเป็นศสีะลึงจริงๆเพราะพระพรหมก็ไม่มีไม่มี พระวิษณุก็ไม่มีแล้วสิ่งที่แปลกอีกก็คือเนื้อเป็นเนื้อติดกันคือฐานโยนีกับศิวลึงเนี่ยเห็นไหมครับที่เราไปเห็นหลักฐานว่าเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนของอินเดียเพราะว่าศิวลึงของอินเดียเนี่ยถอดไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันกับฐานโยนีแต่ว่าศิวลึงรุ่นหลังๆมาที่อยู่แถวๆนครวัดนครธมทุหลังๆมาเนี่ยศิวลึงสามารถถอดได้ก็คือเป็นระบบน็อกดาวน์ครับฐานโยนีกับศิวลึงเนี่ย ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันเป็นรูตรงกรใส่ฉะนั้นสีวะลึงเนี่ยถึงหายถึงหายแล้วก็ทิ้งฐานโยนีไว้เราได้พบสีวะลึงกับฐานโยนีเนี่ยถูกทำลายจำนวนมากมฐานโยนีเอาไปโยนทิ้งข้างกำแพงก็มี<ว>สีวะลึงถูกตัดขาดเหลือเฉพาะตรงโคนก็นิดเดียวก็มีมหลายแห่ง ฐานโยนีเปล่าๆสีวัลึงถูกตัดทิ้งเกรียงเลยนี่คือการทำลายความเชื่อซึ่งกันและกันซึ่งเกิดขึ้นทั่วโลกครับถ้าผู้ปกครองหรือกษัตริย์องค์แรกเนี่ยที่มีความเชื่อแบบนี้แล้วก็สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วถ้าเขาหมดอำนาจไปแล้วองค์ใหม่ขึ้นมาแทนที่ถ้าแทนที่แล้วมีความเชื่อเหมือนกันก็ดีไปแต่ส่วนใหญ่เนี่ยความเชื่อเนี่ยไม่ค่อยลงรอยกันก็เลยเกิดการทำลาย เพื่อที่จะอะไรครับว่าผมต้องผมต้องแน่กับคุณอ่ะฉะนั้นประชาชนจะได้หันมานับถือผมมากขึ้นไม่ต้องไปนับถือท่านวรามันองค์ที่แล้วเราจะเห็นว่าถูกทําลายแล้วตรงปราสาททมเนี่ยยังมีหน้าสังเกตงี้อีกครับยอดปราสาททมเนี่ยเหมือนกับเป็นเป็นเหล่าเต็งสี่เหลี่ยมเป็นเหมือนกับดาดฟ้าสี่เหลี่ยมนะแต่ว่าตรงกลางเนี่ยเป็นรูลึกลงไปเลยลึกลงไปจนถึงพื้นดินก็แสดงว่า ปีรามิดหลังเนี่ยข้างในเนี่ยกรวงถ้าเกิดกระโดดลงไปนะตกลงไป35หรือส6กเมตรไหือไปถึงพื้นดินตอนนี้ทางการของกัมพูชาเขาเอาไม้เนี่ยไปสารไว้เหมือนตะกร้าเป็นเป็นเหมือนตะแกรงปิดเอาไว้เป็นเหล็กเชื่อมเลยเป็นเหล็กเชื่อมเล็กันกันกันไม่ให้คนตกลงไปถ้าสมัยนั้นเนี่ยผมคาดว่าถ้ามีสีวะลึงขนาดหนักเป็นตันๆอยู่ข้างบนเนี่ยเขาคงต้องทําเป็นแผ่นหินเหมือนกับ เป็นแพลตฟอร์มอ่าใช่อ่าเป็นเป็นเป็นพื้นมันเหมือนพื้นพื้นเหล่าเต็งหรือพื้นด่านฟ้านะเป็นพื้นถ้าเกิดว่าผมจะทําลายเนี่ยง่ายนิดเดียวครับผมทุบทุบพื้นออกถ้าทุบพื้นออกปุ๊บเนี่ยน้าหนักสีบิลลิงกดแป๊บเดียวเนี่ยล่นเลยครับล่นลงไปหล่นเลยฉะนั้นการทําลายเนี่ยจึงง่ายเพราะว่าข้างในกลวงก็ก็มาถึงอีกคําถามครับว่าการก่อสร้างรูปทรงที่คล้ายปิรามิดเนี่ย ที่เราใช้พิระมิดเนื่องจากเรา Copy มาจากภาษาอังกฤษนะเพราะว่าการทําอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขึ้นไปฐานกว้างแล้วก็ยอดส่วนลงไปเรื่อยๆจนถึงยอดเล็กนิดเดียวเนี่ยฝรั่งเขามักจะใช้คําว่าปีระมิดครับพีระมิดนั้นเป็นศัพท์ในทางคณิตศาสตร์เหมือนกับรูปทรงนะแต่ว่าภาษาท้องถิ่นเนี่ยเขาจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เขาคราวนี้ก็มีคําถามว่าเขาก่อสร้างยังไงอยู่ดีๆเนี่ยยกหินขึ้นไปดื้อๆเลย มันใหญ่มากให้ลองดูนะว่าถ้าสมมุติว่าตรงนี้หนักสมมติว่าหนึ่งตันหนึ่งตันถ้าผมจะยกขึ้นไปตรงๆแบบนี้ยก็แรงหนึ่งตันผมต้องสู้กับแรงหนึ่งตันตรงๆเลยก็คือพูดง่ายว่าแรงหนึ่งดูดของโลกผมต้องเอาชนะหนึ่งตันดื้อๆเลยซึ่งยากมากอคราวนี้ถ้าเกิดว่าผมทําพื้นเอียงอย่างนี้ครับใช้หลักอาเคเมเดสเป็นพื้นเอียงก็คือเอาดินถมสมมติตรงนี้เป็นสิ่งก่อสร้างนะผมเอาดินมาถมให้เอียงอย่างนี้ปรับได้ปรับดินได้ แล้วก็เอาไม้เนี่ยมาทาบไว้เอาน้ำมันไขมันสัตว์นะเทให้เลื่อนๆแล้วก็ผมก็เอาเชือกผูกหินแล้วผมก็ดึงขึ้นไปเรื่อยๆอาจจะใช้ลูกลอกช่วยด้วยนะก็ลูกลอกเนี่ยก็ช่วยด้วยส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็พื้นลาดพื้นลาดพื้นเอียงเนี่ยโดยหลักการของท่านอาร์คิมิดีสถือว่าเป็นการผ่อนแรงครับฉั้นวิธีนี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ใกล้เคียงที่สุดไม่น่าจะเป็นการยกขึ้นไปตรงๆแบบนั้นไม่น่าจะใช่ เสร็จแล้วพอสร้างไปจนถึงยอดแล้วก็ลือ้อลือดินออก<ห>มีหน้าครับเราถึงเห็นบอ่บอเบลเลอร์เลยเพผมทํางานกับชนประธานผมทํางานเกี่ยวกับการก่อ,กอสร้างระบบชนประธานมาก่อนรเรามีศัพ์ครับเราเรียกว่าบอยืมดินบอยืมดินภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คําว่า the borrow pit borrow pit หรือบ่อยืมดินก็หมายความว่าถ้าผมจะทําถนนกับคลองชนประธานหรือเหมืองไส้ไก่เนี่ยผมก็ต้องไปหาดิน มา compact การหาดินมา c o m p a c เนี่ยโดยหลักเศรษฐศาสตร์กับหลักวิศวกรรมผมต้องหาดินที่มีคุณสมบัติที่มันดีแล้วก็อยู่ใกล้ที่สุดไม่ใช่ผมจะสร้างคลองจนประทานอยู่ที่อำเภอพังคนผมต้องวิ่งรถสิบรอมไปถึงอำเภอเมืองไปกลับเนี่ยไม่ไหวผมก็จะต้องหาขุดแถวๆนั้นแล้วก็เอาดินไปเทสคุณภาพคุณภาพก่อนถ้าได้คุณภาพผมก็ไปเจรจาเจ้าของดินไปขุดมา อย่างนี้เขาเร<ม>ียกบ่อยืมดินเกษตรกร,กรท่านนั้นเนี่ยก็ได้บ่อปลาไปในตัวผมก็ได้ดินมาใช้<ม>ขอมก็คงจะไม่ไม่ต่างครับ<ม>คงจะไปหาบ่อดินแถวแถวนั้นมามีหน้าเราต้องเห็นหลุมปเปล่าหรือหลังหลังต,ตรงนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บน้ําเป็นสระขนาดใหญ่<ม>หรือเป็นบารายก็ได้ก็ได้ว่าไม่ไม,ไม่ไม่เสียเปล่านะแต่ยังมีข้อที่ผมยังสงสัยและหาคําตอบไม่เจอคือเวลาคนลื้อดินออกเนี่ย เข้าไปทิ้งตรงไหนเพราะว่าถ้าไปทิ้งเนี่ยก็คงกองเหมือนภูเขาหรือว่าเอาไปทิ้งไว้เป็นหย่อมๆพอน้ําฝนตกลงมามันก็ละลายหายไปเพราะว่าตรงนี้เราหาไม่เจอกองดินแต่เอาเป็นว่าเขาต้องลื้อออกกันแล้วกันเพราะถ้าไม่ลือออกเนี่ยมันมันก็ไม่เห็นรูปร่างเป็นองค์ปราสาทเหมือนปิรามิดคราวนี้ ก็เกิดคําถามที่อาจารย์วรวิทย์พูดไว้ตั้งแต่แรกก็คือแล้วมาเกี่ยวอะไรกับจังหวัดสกลนครเกี่ยวครับการที่ปราสาททมทํามุม80องศาเนี่ยเดิมเนี่ยถ้าเราเอาองศาตัวนี้ไปพูดกับคนทั่วไปเขาก,ก็บอกว่ามันบังเอิญหรือเปล่ามันฟุกหรือเปล่าเพราะว่าปราสาทขอมจํานวนมากที่เราพบที่ก่อแกเนี่ยเอาเข็มทิศเอา GPS ไปจับแล้วเนี่ยทำมุม90องศาเป๊ะเลยเยะแยะไปหมดเป็น1 0ิแห่ง แต่อันเนี้ยไปแผลงอยู่อันเดียวทำมุม80องศาผู้ละเมาอ่านแบบผิดหรือเปล่าหรืออินสเปกเตอร์มีความคาดเคลื่อนทางทิศองศาหรือเปล่าไม่คาดเคลื่อนครับตอนที่เขาเจตนาจริงๆ <ไป S 2> ครับยอดปราสาทปราสาททมเนี่นะครับได้มีเส้นตีไว้เป็นแนวไหมอ๋อครับเขาอย่างนี้ครับปกติโดยทั่วไปเนี่ยที่เราไปเห็นที่ตามร้ปตตมนี้ เขาจะตีเส้นไว้บนพื้นหินแต่ตรงนี้มาแปลกครับเ,เขาไม่ตีเส้นแต่เขาทําเหมือนปูกระเบื้องปลูกระเบื้องแล้วให้มีขอบครับเอาหินนี่เหรอเอาหินครับเอ่อหินเนี่ยไม่เท่ากันอ,อันหนึ่งลาบอย่างนี้อีกอันหนึ่งขยบขึ้นมาหน่อยขยง<อ>แล้วก็ปูหินตรงเนี้ยเป็นแนวยาว,ยาวปเป็นขอบยอยาวไปเลยครับยาวเป็น<อ>เป็น,เป,น,เ,ปนเป็นเม็ดเม็ด,มดยาวไปเลยมผมก็เลยเอาเข็มทิศเนี่ยไปจับขอบตัวนี้โดยใช้ขอบตัวนี้เป็นตัวอ้างอิงว่านี่คือทิศตะวันออก พอวางปุ๊บตัวเลข80องศาขึ้นมาเห็นชัดเจนครับก็สรุปได้ว่าต้อง80องศาแน่นอนอเพราะว่าตอ,ตอนตอนแรกเนี่ยที่ผมยังไม่ได้เดินทางไปใช้ Google Earth จับก่อนอก็ Google Earth เนี่ยเป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมอาจจะไม่ละเอียดมากนักแต่ก็พอดูได้ Google Earth ก็แสดงองศา80องศาครับผม,ผมแต่ว่าพอผมลงพื้นที่จริงเนี่ยลงเอาทั้งใช้ GPS จับด้วยทั้งเข็มทิศจับด้วยนะ ตัวเลขขึ้นมา80เป๊ะครับก็แสดงว่าข้อมูลของ Google Earth กับเข็มทิศที่เราไปจับณหน้างานเนี่ยตรงกันแล้วมาเกี่ยวอะไรกับสกลนครเกี่ยวครับเพราะว่าเมืองสกลนครเนี่ยหันหน้าเข้า80 80องศาเมือกับทิศเหนือก็คือทิศเหนือเป็นศูนย์องศากวาดมา80องศาพระธาตุเชิงชุมตัวเมืองสกลนครทั้งหมดบารายของสกลนคร รวมถึงปราสาทดุมหรือพระธาตุดุมก็ทํามุม80ดองศาขณะเดียวกันครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็มีปราสาทเมืองต่ําก็ทํามุมแ80ดิบองศาผมเลยมั่นใจว่า80ดสิบองศานี้นไม่ใช่เออร์เรอร์ไม่ใช่โดยบังเอิญเป็นเจตนาที่หันหน้าไปไปตรงนั้นมไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของบังเอิญไม่ใช่เป็นเรื่องของการดูทิศผิดองศาแต่ว่าเขาต้องการหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ ในราศีเมษจริงๆครับ,รบนี่คือส่วนที่เกี่ยวข้องถ้าท่านมาที่จังหวัดสกลนครและมีอีกท่านหนึ่งไปยืนอยู่ที่ปราสาททมก่อแก่ในวันสงกรานต์ในวันเดียวกันก็คือวันที่สิบสี่สิบหและ16เมษายนถ้าสมมุตินะในโอกาสต่อไปเนี่ยถ้าเราจัดทีมได้ในเดือนเมษายนสิบ5ี่เนี่ยทีมหนึ่งอยู่ที่ พระธาตุเชียงชุมอยู่ที่ปราสาทดุมอีกทีมหนึ่งอยู่ที่ปราสาทเมืองต่ำทีมที่สามอยู่ที่เกาะแก่แปองศาผมไปเลยส่งเฟซบุ๊กมาถึงกันครับว่าพอพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บเนี่ยท่านเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นตรงเซนเตอร์ของปราสาทเหล่านั้นหรือไม่นี่คือปฏิบัติการที่น่าพิสูจน์แต่โดยหลักคณิตศาสตร์ผมได้พิสูจน์มาแล้วครับแล้วหลักคณิตศาสตร์เนี่ยผมเชื่อว่ายังไงยังไงก็ตรง เพราะผมใช้โปรแกรมของดาราศาสตร์เข้ามาช่วยด้วยครับดังนั้นพอพูดมาถึงตรงนี้ผมก็พอจะอนุมานได้ว่าผู้ที่สร้างปราสาทผู้ที่สร้างเมืองอผู้ที่สร้างพระธาตุเชียงชุมหรือปราสาทเชียงชุมเนี่ยคงคิดเหมือนกันครับเพราะคนสมัยนั้นเนี่ยความคิดของเขาก็คือสิริมงคลการที่จะทําบ้านเมืองให้เป็นสิริมงคลจะต้องมีองศาของตัวเองซึ่งบาง ท่านก็เป็น90องศาเขาก็มีในยยะของเขาซึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเราจะก้าวเข้าไปถึงตรงนั้นนั้นวันนี้เราจะเน้นอันซีนที่ประสาททมก่อนครับปราสาททมปราสาทใหญ่แล้วก็เห็น เกาะแกซึ่งมีปราสาทอยู่เป็นร้อยสองหลังที่ที่เขาไม่ให้ชมสิเพราะว่ามันมีกับระเบิดอยู่และมาดูเมืองสกลน,นครเราครับเราเห็นปราสาทอยู่โน้นบ้านท่งน้ำพุบ้านท่าวัดไปทางโน้นแล้วก็ไปทางนี้ก็อโรคยาสารไปทางนี้ก็ปราสาทอะไรภูธรรมพระเมืองมันใหญ่ใหญ่พอๆกันและองศาอะไรก็พอๆกันเนี่ยหรือสกลน,นครจะเป็นเมืองที่อยากจะถูกสร้าง ขึ้นมาเพื่อให้เป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งในในอดีตคือการที่เราดูโบราณสถานของสกลนอครเนี่ยก็สะท้อนมาไม่ต่างกับที่เราไปเห็นก็คือมีปราสาทเนี่ยจำนวนมากแล้วปราสาทแต่ละหลังเนี่ยมีการวางตัวไม่เหมือนกันเช่นปราสาทนาลายเจงเวงกับปราสาทภูเพรเนี่ยวางตัว90องศาก็นี่คือหนึ่งความเชื่อปราสาทพระาธระาตุดุมปราสาทพระาธระาตุเชียงชุมวางตัวที่80องศาอันเนี้ย เป็นการพิสูจน์ชัดเจนว่าผู้ที่สร้างแต่ละแต่ละยุคแต่ละสมัยหรือคนที่มีอำนาจต่างยุคต่างสมัยเนี่ยเขามีแนวคิดที่ไม่เหมือนกันมีห่วงจุ้ยไม่เหมือนกันอพอพูดเรื่องหวงจุ้ยพูดเรื่องสิริมงคลแต่ละคนมักจะมีนัยสําคัญของแต่ละท่านซึ่งอาจจะเหมือนกันและไม่เหมือนกันก็เป็นไปได้ครับมมันก็มีผลส่วนดีอย่างนี้ครับถ้าทุกอย่างเหมือนกันหมดเนี่ยงานวิจัยอาจจะไม่สนุก แต่ถ้าเกิดตรงนั้นเป็นอย่างนี้ตรงไม่เหมือนตรงนี้มันสนุกตรงที่ว่าเราต้องไปเจาะลึกว่าที่เขาไม่เหมือนกันเนี่ยเป็นเพราะอะไรอ,อะไรแล้วก็เขามีนัยสําคัญอย่างไรสิริมงคลทั้งคู่แต่สิริมงคลคนละตำาราก็เหมือนหมอครับไปถามหมอห้าคน <laughs> ผมว่าคำตอบที่ได้เนี่ย <laughs> หมอขนาดหมอสมัย<จ>ปัจจุบันนะ วินิจฉัยยังไม่ตรงกันเลยแต่นี่คือเสน่ห์ครับแล้วก็สิ่งที่เราไปเห็นการก่อสร้างเนี่ยก็มีคําถามอีกครับว่าบางปราสาทเนี่ยมีวัสดุสามอย่างปนกันเลยฐานเนี่ยเป็นศิลาแรงแบบนี้นะครับผมขึ้นมาหน่อยเป็นการก่ออิฐเป็นตัวปราสาทขอบประตูเป็นหินทรายหน้าบันเป็นหินทรายบอครัแล้วก็ทับหลังเป็นหินทรายแต่ว่าปราสาททมเนี่ยเป็นหินทรายอย่างเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ หินทรายเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุดแต่ปัญหาคือหายากตอนนี้พอหายากปุ๊บเนี่ยทาไมปราสาททมอุสาดั้นด้นเอาของที่หายากมาทําตรงนี้อันเดียวก็แสดงว่านี่คือซ<ห>ิกเนเจอร์ให้ความสําคัญเห็นไหมครับว่าตัวกําแพงเนี่ยยังเป็นศิลาแรงครับตรงนั้นตรงนี้เป็นอิฐก,ก็มีปราสาทที่อยู่ใกล้กันเป็นอิฐก,ก็มีมแต่ปราสาททมหลังเดียวเนี่ยเป็นหินทรายร้อยเปอร์เซนต์เลยก็แสดงว่าเจตนานี่ นอกจากเรื่องของห่วงจุย้ยนอกจากเรื่องของสิริมงคลแล้วการใช้วัตถุดิบก็เป็นสิริมงคลชนิดหนึ่งเหมือนกันครับ,รบอันนี้ก็คือข้อคิดเห็นของพวกเราในทีมลุยผ่านเลนแล้วก็การปฏิบัติการของชมรมอารยธรรมสกลนครนะครับใกล้ๆเราก็จะไปแต่เราจะมีเรื่องราวอีกมากมายนะครับพูดกันทั้งปีนี่ก็ไม่จบที่ไปคราวนี้นะแต่วันนี้มันเวลาเวลาจำกัดครับก็กเ,เท่านี้ก่อนเด้อเดี๋ยว เรายังไม่ได้จบแค่นี้นะเรายังมีอันซีนอีกเยอะมากครับต่อต่องั้นก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมในรายการลุยผ่านเลนแต่เพียงแค่นี้แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สว,ส,สวัสดีครับสวัสดีครับ